กลับมาอยู่กันที่สองหนุ่มสองมุมนะครับ เรายังอยู่กันที่ โต๊ะสนุกที่ S1 นะครับเหมือนเช่นเคยแล้วก็อยู่กับพี่เขานะครับพี่เขาเป็นกลุ่ม เรียกว่ากลุ่มฟินิก
ใช่ครับ
นะครับในการแข่งขันในโต๊ะสนุกของ S1 อ่ะกลุ่มนี้เป็นยังไงมีความเป็นมาเป็นยังไงทำอะไรบ้าง
ครับ อ๋อครับคือกลุ่มนี้นะครับก็คือรวบรวมนะครับคือคนรักสนุกเกอร์ครับ
ครับ
มาอยู่ตอนนี้ก็มีกลุ่มอยู่ประมาณ100กว่าคนนะครับที่มีใจรักในกีฬาสนุกเกอร์นะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็จะมีการแข่งขันลีกอะครับ
อืม
ต่อปีอย่างเงี้ยครับคือแข่งลีกก็คือจะมีนักกีฬาประมาณ50 ถึง 60คน
อืมอืม
คือมาทำการแข่งขันร่วมกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ทางกลุ่มเนี่ยคือจะมีการจัดกิจกรรมหลายอย่างนะครับเช่น1แข่งลีก
อืม อืม
2คือ กีฬาสี
อืม
3คือแข่งวันเดียวจบ
ครับ
ซึ่งต่อปีเนี่ยคือเราจะมีกิจกรรมเรื่อยๆครับ
อืมอืม
โดยที่ รวมคนใจรักเนี่ยครับ
ครับ
มาแข่งขันกันที่โต๊ะ S1 Snooker ครับ
อืมอืมอืม
ที่พุทธมณฑลสายหนึ่งแห่งนี้ครับ
ว่าแข่งเป็นแบบว่าลีกก่อนอะแข่งลีกนี่แข่งยังไง
แข่งลีกนี่คือเราจะให้ระยะเวลา 4 เดือนครับ
อืม
4 เดือนในการทำการแข่งขันเนี่ยก็คือว่าสมมุติว่ามีนักกีฬาลงแข่งขัน 50 คน
อ่ะครับผม
เราก็จะแข่งแบบเจอกันหมดครับก็คือคนหนึงจะแข่ง
อืม
49 แมตช์
โอ้โหก็เยอะนะ
ครับเยอะครับ
แข่งยังไงจัดแข่งแบบไหนครับแข่งแบบอาทิตย์ละวันหรือว่าแข่งทุกวันยังไง
คือเราจะมีไลน์กรุ๊ปของเราขึ้นมาครับโดยที่ว่าจะมีนักกีฬาคนไหนอย่างเงี้ยครับสะดวกอย่างเงี้ยครับก็นัดเจอกันในไลน์ครับว่าวันนี้ผมเข้านะสะดวกกี่คิวสมมติว่า5 คิว
อืมอืม ครับ ครับ เออ อืม อืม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 
ก็จะมีคนนะครับที่เขาสะดวกเนี่ยครับมาตอบว่าวันนี้ผมเข้าด้วยนะผมเจอด้วย
อ่า อ๋อขอเจอคนนี้คนนี้คนนี้คือตามโปรแกรมเนี่ยคือยังไงก็แล้วแต่หนึ่งคนถ้าสมมติมี50คนก็ต้องเจอทั้งหมด49คน
อ่าใช่ครับ ถูกครับ
ใครเจอใครว่างก่อนก็แข่งไปเลย register เก็บคะแนนเอาไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแชมป์ได้อะไร
แชมป์ก็จะได้หนึ่งคือถ้วยรางวัล
อืม
ครับสองคือเงินรางวัล
ครับเงินรางวัลเท่าไหร่ครับ
ครับ เงินรางวัลก็อยู่ประมาณ4,000 บาทครับ
อันนี้คือไม่ได้เยอะมากแต่เขาเรียกว่ามันเป็นการแบบสังสรรค์กันในกลุ่มด้วยแล้วก็เหมือนกับเป็นการพบปะพูดคุยกัน
ครับ ครับ ครับเพราะว่าข้อดีของการแข่งขันเนี่ยเพราะว่าหนึ่งคือทำให้พวกเราอะครับได้มาจอยกัน
อ่า อืมอืม อืม อืม
ได้มา สร้างสัมพันธไมตรีที่ดีให้แก่กันครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ข้อดีที่สองคือนักสนุกเกอร์ที่มาแข่งขันเนี่ยคือเขาสามารถ
อืม
พัฒนาตนเอง
อืม
ให้ขึ้นไปสู่ระดับที่สูงขึ้นไปได้อีกเพราะว่า
ครับ ครับ
ในกลุ่มเนี่ยคือจะมีคนหลายๆคนที่มีความเก่งกาจทางด้านกีฬาสนุกเกอร์
อืม พูดง่ายๆก็คือมีคนเก่งเยอะเหมือนมีคนเก่งก็เยอะนะครับคนไม่เก่งเนี่ยคือมาแข่งปุ๊บก็จะได้ฟูมฟักเอาวิชาไปในตัว
ครับ ใช่ครับเพราะว่าก็จะมีพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่เขาพัฒนาตัวเองจากเมื่อก่อนเนี่ยเคยตบได้
อ่า อืม ครับ
สองเม็ดสามลูกอะไรเงี้ยแต่มาแข่งกับเราตบเป็นทีสองชุดสามชุดได้ครับ
อืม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  อืมนะฮะก็
เพราะว่ามันมีพี่ๆหลายท่านคอยช่วย train คอยชี้แนะครับ
เออ ใครฟอร์มดีมีโอกาสได้เอี่ยวด้วยเพราะว่าทีมชาติก็ซ้อมที่นี่ด้วย
ถูกครับก็จะมีทางผู้จัดการใจดีของทางที่เนี่ยครับเป็นคนสนับสนุน
เออ อ่าอ่า อ่า เอานะฮะอันนี้คือกิจกรรมลีก
อันนี้คือ ใช่ครับ
อืมนะครับแล้วมีกิจกรรมอะไรอีกครับ
ก็กีฬาสีครับ
กีฬาสีเป็นยังไงอ่ะ
กีฬาสีนี่คือเราจะ จัดแข่งกันปีละครั้งครับก็คือเราจะรวบรวมทุกคนนะครับ
อืม ครับ
คือใครที่อยากจะมาสะดวกแข่งขันกับเราก
อืม
็จะมาลงแข่งกีฬาสีกับเราโดยเราจะแบ่งเป็นสี่สี
อืม ครับ
ครับลงกี่คนก็แล้วแต่คือเราจะแบ่งเป็นสี่สี
อืม
สีละเท่าๆกันแล้วก็มาแข่งขันกันคือเฟรมเดียวน็อกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อคือแบบอ่ะเมื่อกี้ผมนิดนึงไอแบบลีกนี่แข่งยังไงแข่งเป็นเฟรมเดียวหรือว่าแข่งกี่เฟรม
แข่งลีกนี่คือแข่ง3 ใน 5ครับ
3 ใน 5ใครได้สามก่อนก็ชนะ
ชนะใช่ครับ
อ่าคิดเป็นแต้มยังไงครับ
ก็คือเฟรมละ100คะแนนครับชนะ 3-0ได้500
อืม อืม
ครับ
อ๋อนะฮะแต่ในขณะที่กีฬาสีนี่แข่งหนึ่งต่อหนึ่งเลยเฟรมเดียวจบ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อแข่งเป็นระบบแบบไหนครับแข่งแบบน็อกเอาท์หรือว่าแบ่งกลุ่มอีกทีนึง
คือก็จับฉลากแบ่งกลุ่มกันในทีหนึ่งครับเพราะว่ากีฬาสีเนี่ยคือมันจะไม่ได้ใช้แบบว่าการแข่งขันแบบตัวต่อตัวแล้วหมายถึงว่า
อืม อืมมันแข่งเป็นทีมอ่า
ต้องทำเพื่อกลุ่มแล้วใช่ครับคือสมมติว่าผมแพ้แต่คนหนึ่งชนะ
อ่า อ่า อ่า
เราก็ยังมีโอกาส
อืมอ่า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 นะครับมันก็จะเก็บสะสมไปเรื่อยๆ
ที่จะลุ้นแชมป์ได้ครับ ครับ ครับ
นะครับมันกีฬาสีในระยะเวลาในการจัดการแข่งขันกี่
วันเดียวจบครับ
อ๋อวันเดียวจบเลย
ใช่ครับ
โอ้โหอย่างนั้นก็ต้องมีนักกีฬาฝีมือดีๆมาหมดเลยสิ
ก็หลายคนนะครับที่เขามาร่วมจอยกันแล้วก็มาร่วมสนุกกับทางเราครับ
อืม เริ่มเมื่อไหร่เริ่มเมื่อไหร่อ่ะวัน
เริ่มเดือน6ครับ
เดือนหกคือมิถุนา
ใช่ครับเดือน 6มิถุนายนนี้ครับ
มีกำหนดวันยังกำหนดวันยัง
ยังเลยครับแต่น่าอยู่ประมาณกลางๆสัปดาห์ครับ
อ่านะฮะอ่ะคำถามสำคัญเลยนะครับกลุ่มนี้
ครับ
คนสนใจอ่ะคนอยากเข้ามาทำยังไงบ้างอ่ะ
ครับ
อืม
ก็จะติดต่อได้ทางผมอะครับทาง Facebook ของผมนะครับแล้วก็ทางไลน์กลุ่มของผมแล้วก็
อืม อ่า อ่า
ทางเพื่อนๆพี่ๆอย่างเงี้ยครับคือผมจะมีทางเพจแล้วก็มีทางเฟซกลุ่มเป็นช่องทางประชาสัมพันธ์อยู่แล้วครับ
อ่า อืม ครับ เดี๋ยวขึ้นให้นะครับเดี๋ยวขึ้นโชว์ให้นะครับเพื่อจะได้รู้ว่าคนที่อยากเข้ามาร่วมกิจกรรมอย่างเงี้ยทำยังไงบ้างอะไรบ้าง
ครับ
นะฮะแล้วก็มีกิจกรรมอะไรอีกครับ
ก็จะมีกิจกรรมแข่งขันวันเดียวจบครับ
อืม
อันนี้คือขอพูดว่าเป็นของทางกลุ่มนะครับเป็นศึกชิงเจ้ายุทธจักร
โอ้ยังไงครับยังไงยังไงยังไง
ครับก็คือสมมุติว่าเรารับ32คนเพื่อเข้ามาแข่งขันกันอย่างเงี้ยคือจะมีเพียงคนเดียวครับ
ครับ อืม อ่าอ่า
ที่เป็นผู้ชนะ
อืม
ก็คือหมายถึงว่า
แข่งในรูปแบบไหน
ก็แข่งในรูปแบบ3 ใน 5ครับ
โอ้โห3 ใน 5 วันเดียวจบนี่
แต่แข่ง วันเดียวจบใช่ครับ
ล้าเลยนะ
ก็ส่วนใหญ่ที่เราจะสตาร์ทประมาณ11 โมงอย่างครั้งที่แล้วอะครับ
อ่า อ่าอ่า
เราเลิก5 ทุ่ม
ถือว่าเร็วนะ
5 ทุ่มครับเราเลิก 5 ทุ่ม
<coughs> เออผมถือว่าถ้าเริ่มแข่งกันกี่โมงนะครั้งที่แล้ว
11 โมงครับ
11 โมงเลิก5 ทุ่มถือว่าเร็วยังเร็วอยู่
ครับเลิก5 ทุ่ม
ถ้าไปเจอที่แบบเบียดกันแบบ3 ต่อ 2 เฟรมนี่แต่ละคนนี่
โอ้โหแต่แค่นั้นก็ขาลากแล้วครับเพราะว่านักกีฬาต้องกำศึกกำไรหัวเพราะว่ามันมีแบบมือดีๆมาขับเคี่ยวกันเยอะครับในกลุ่มครับ
เออเออเออ อ่าอ่า เออเออเรียกได้ว่าอ่ะชนะรายการนี้ได้อะไร
ได้เงินรางวัลเหมือนเดิมครับ
อ่าอ่า
แล้วก็ได้ถ้วยครับ
อ่า
แล้วก็มีทาง
นะฮะ
ผู้จัดการนะครับเขาใจดีสนับสนุนในส่วนของ
อืม
gift voucher นู่นนี่นั่นมาให้เป็นกำลังใจในการฝึกซ้อมอะครับ
อ่า ครับ พูดง่ายๆก็คือมี3กิจกรรมละที่ถามไปอันดับแรกคือแข่งแบบลีก
ครับ ครับ
อันนี้ยังรับไหมยังรับเพิ่มเติมได้ไหม
คือตอนเนี้ยลีกอ่ะคือเราปิดไปแล้วครับเพราะตอนนี้เรากำลังทำการแข่งขันอยู่แต่ทางเราเนี่ยครับจะจบเดือนที่4เนี่ยครับสิ้นเดือน4
อ่า อ่า อ๋อ ครับ อ่า
แล้วเราก็หยุด2 เดือน
อ่า
แล้วเข้าเดือน7เนี่ยเราจะเปิดแข่งแล้วใช่ครับ
รอบหน้าอาจจะทัน
ใช่ครับ
ใครที่สนใจรอบหน้ายังทันอยู่นะครับอันที่สองคือแข่งแบบ
ทันครับผม กีฬาสีครับ
กีฬาสีอันนี้ทันไหม
กีฬาสีนี่คือยังอันนี้ยังทันครับเพราะว่า
ยังทัน
ยังไม่ได้เริ่มเลย
เออยังไม่เริ่มยังคือเริ่มเดือนหก
ใช่ครับ เริ่มใช่ครับเริ่มเดือน6
ยังมีโอกาสอยู่นะครับส่วนกิจกรรมที่สามคือแข่งแบบวันเดียวจบ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ทันไหม
วันเดียวจบนี่สิ้นปีเลยครับ
อ๋อเริ่มแข่งสิ้นปีเลย
ใช่ครับเพราะว่า
ก็ยังทัน
ยังทันครับเหลือเฟือครับเพราะว่าของผมเองเนี่ย1ถึงเดือน1ถึงเดือน4
อ่าอ่า ครับ
แข่งลีกครับ เดือน 6แข่งกีฬาสี
อ๋อ อืม
เดือน7ถึงเดือน10
อืม
แข่งลีก
เออ
และเดือนที่12แข่งวันเดียวจบ
อ๋อก็คือแบ่งไปแล้วคือแบ่งเป็น section ไว้แล้วนะครับฉะนั้นแล้วไม่มีปัญหาแน่นอน
ใช่ครับ แบ่ง ใช่ครับ ไม่มีปัญหาครับ
อ่า
สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับที่จะเข้ามาแข่งขันนะครับแต่เพียงว่ากลุ่มเราเนี่ย
อืม อืม อืม
มีเขาเรียกว่ามีการคัดกรองค่อนข้างเยอะเพราะว่าเราต้องการคนที่เขาหนึ่งคือมีความสนใจจริง
อืม ครับ ครับ
สองคือมีความรับผิดชอบ
ครับ
ต่อส่วนตัวแล้วก็ต่อส่วนรวม
อ่าถูกต้อง
ครับเพราะว่า
มันไม่ใช่ว่ามาแข่งปุ๊บได้แมตช์เดียวแล้วหาย
ครับ
แล้วไม่มาอีกอย่างเงี้ยโอ้โหตายเลย
ใช่ครับเพราะว่ามันจะมีผลกระทบต่อส่วนรวมอะครับ
อ่าถูกต้องถูกต้องนะฮะอ่ะนโยบายดีกว่าตอนแรกที่เราเริ่มก่อตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาเรามีวัตถุประสงค์อะไรบ้างครับ
ครับ คือเราจะรวบรวมคนที่มีใจรักในกีฬาสนุกเกอร์ก่อนครับเป็นหลักเพราะว่าต่างคนต่างที่มาเนี่ย
อืมอืมอืม อืม
คนนั้นมาซ้อมคนเดียว คนนี้มาซ้อมคนเดียว
อืม
ก็แบบมีความคิดว่าทำไมเราต้องซ้อมคนเดียวในเมื่อเราก็รักกีฬาสนุกเกอร์เหมือนกัน
อืมอืม อืม
แล้วถามว่าเรารักกีฬาสนุกเกอร์ในเชิงกีฬานะครับ
อืม อืมอืมอืม
ไม่มีการพนันเข้ามาเกี่ยวข้อง
เข้าใจเข้าใจอ่ะถูกต้อง
ครับก็คือว่าเราก็เลยชวนกันมาซ้อมชวนกันมาเล่น
อืม อืม
จน จาก1มา2จาก2มา3จนมาเป็นร้อย
ปากต่อปากว่ากันไป
ใช่ครับจนมาเป็นร้อยณปัจจุบันนี้ครับ
นะฮะอืม อืมมาจากทั่วสารทิศได้ไหมคนในกลุ่ม
ส่วนใหญ่จะอยู่
ไกลสุดไกลสุดจังหวัดไหน
<laughs> ไกลสุดอ่อนนุชครับ
โอ้ต้อง
<laughs> ไกลสุดอ่อนนุช
แต่อ่อนนุชกับพุทธมณฑลนี่ก็ไกลนะ
ใช่ ไกลไกลครับไกล
ไม่ได้ว่าไม่ได้ใกล้เลยนะ
ไกลครับถ้าเกิดไกลกว่านั้น ผมคิดว่าเขาคงไม่สะดวกใช่ครับคงไม่สะดวกมันไกลไปครับ
อืม ไม่มาดีกว่า <laughs> เออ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 
แต่ไกลสุดคืออ่อนนุชครับ
นะครับ ณตอนนี้ดีกว่าสมาชิกในกลุ่ม คร่าวๆนี่กี่คนละ
104 คนครับ
มีโอกาสจะรับเพิ่มมากกว่านี้ไหม
ก็มีโอกาสจะรับเพิ่มมากกว่านี้นะครับ แต่เพียงว่าอย่างที่ผมแจ้งไปคือเราต้องการคนที่มีคุณภาพ
อืม อืม
และต้องการคนที่มีความพร้อมและใจรักในกีฬา
อืมอืม
แล้วต้องมาแข่งขันที่ S1 เท่านั้น
อืม
อันนี้คือกฎเหล็กของเราเลย
อืม อืมอืมนะครับ
ครับ
อ่ะผมถามในมุมของคนทั่วไปที่มาเล่นที่สนามนี้ก็ที่โต๊ะที่นี่หน่อย
ครับ
พี่ว่าโต๊ะที่เนี่ยมีความพิเศษตรงไหน
โต๊ะที่นี่นะครับ ข้อดีมีหลายข้อมากนะครับแต่ผม
อืมอืม
ขอบอกเป็นอย่างนี้ดีกว่าครับ ข้อที่หนึ่ง
อ่า อ่า
คือที่เนี่ยครับผ้าวิ่ง
อืม
ผ้าเนี่ย จะวิ่งกว่าที่อื่นครับเพราะฉะนั้นนะคนที่เล่นสนุกเนี่ยคือออกแรงน้อย
อื ม อืม
แทงแล้วมีความสุขกับการเล่นสนุก
อ๋อหมายถึงว่าลูกพุ่งมากกว่าไม่ต้องออกไม่ต้องใช้แรงมากมายมากนักอ่า
ใช่ครับลูกพุ่งมากกว่า ใช่ครับ สองก็คือชิ่งเด้งชิ่งเนี่ยครับชิ่งตัวเนี้ยครับมันจะช่วยในการที่ว่าคนเล่นสนุกเนี่ยครับคือจะรู้ว่าถ้าเกิดเราเล่นชิ่งเด้งเนี่ยคือชิ่งมันไม่ยึดไม่หนืดเนี่ย
อ่า อ่าอ่า อืมอืม อ่า เออ
มันสนุกกว่า
อ๋อ
ครับ แล้วก็แอร์ครับที่สำคัญเลยนะสำหรับคน
อันนี้พูดมีเหตุผล
ครับ
ตั้งแต่ผมเข้ามาแล้วผมยังไม่มีความรู้สึกว่าร้อนเลยเออ
ครับ ครับเพราะว่าอันเนี้ยคือประเด็นหลักเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราได้สถานที่ดี
อ่า อ่า
สมาคมดีเพื่อนฝูงดีแต่แอร์ไม่เย็น
อ่าอ่า จบ
ใช่ครับ
อยู่ได้ไม่นาน
แต่ที่เนี่ยครับสบายเลย
เออจริงๆจริงๆเพราะแต่
ครับ
คือตอนเนี้ยนะตอนเนี้ยอุณหภูมิข้างนอกเนี่ยผมว่านะประมาณเกือบ40ร้อนมาก
ใช่ครับเดี๋ยว
ร้อนจริงๆ
ดูที่นี่ดีครับ
<laughs> แต่เข้ามาในเย็น
<laughs> ครับเย็นครับแล้ว
นะฮะอ่า
อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือที่จอดรถกว้างขวาง
อืม อ่าใช่
ใช่ครับ
เห็นบอกว่าล่าสุดเดี๋ยวจะเปิดกำลังก่อสร้างอีกฝั่งตรงข้าม
อ่าใช่ครับแล้วอย่างหนึ่งคืออย่างเราจะมาจะไปอย่างเงี้ยครับมันสะดวกในการที่เราจะมาเล่นหรือมาจอยกัน
เออ อืม อืม อืม
แต่สำหรับบางที่เนี่ยคืออาจจะจอดรถไม่สะดวกมั่งมันเลยทำให้ลูกค้าเนี่ย
อืม อืม อ่าอ่าใช่ใช่อ่า
ไม่สะดวกแต่ที่เนี่ยคือรองรับ
อ่า
เลยทำให้ลูกที่เนี่ยครับติดตลาดแล้วทำให้ลูกค้ารู้จัก
โต๊ะสนุกต้องคู่กับมาร์กี้มาร์กี้ที่นี่เป็นไง
มาร์กี้ที่นี่เหรอครับก็ดีนะครับ แต่ถ้าสำคัญใจนิดนึงอะ
<laughs> เอออ่าอ่าอ่า
เน้นๆหน่อยสวยๆหน่อย
อ่า อ่านะฮะ
ครับสวยๆหน่อย
มีไหมมีไหมที่นี่มีไหม
มีไหมอะครับก็
ต้องมีมั่งแหละไม่งั้นมันจะดึงดูดกลุ่มได้ยังไง
ที่นี่นะครับก็
อ่า
แล้วแต่จังหวะครับว่าเราได้เจอคนสวยหรือเปล่า
อ๋อ เออนะเราเลือกได้ไหมเราเลือกได้ไหมเลือกไม่ได้ใช่ไหม
ครับ เลือกไม่ได้ครับเพราะว่าอันเนี้ย
อ๋อ เหมือนพูดเหมือนเราเสียใจอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ครับคืออันเนี้ยคือมันแล้วแต่จังหวะครับแต่ที่สำคัญอ่ะคือเราต้องบริการดี
อ่าอ่าอ่า อืมอืม ครับ อืมแต่ส่วนมากที่ผมเข้ามานะลูกค้าแต่ละคนนี่ มารยาทดีหมดเลยนะ
อ๋อก็
เออเออเออ
สังคมของโต๊ะ S1 เนี่ยครับก็อย่างที่พิธีกรเห็นนะครับคือเราจะอยู่กันแบบเนี้ยครับคือ
เออเออเออ ครับ อืม
สังสรรค์เฮฮาเหมือนว่าเราได้มาผ่อนคลายอะครับ
เออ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  คือเหมือนกับว่าพูดตรงๆว่าเราลืมภาพโต๊ะสนุกเกอร์ที่อื่นไปก่อน
ใช่ครับ
นะครับลืมไปก่อนนะครับแล้วคุณลองมาก่อนคุณลองมาที่นี่ดูก่อน
ครับ ครับ
แล้วคุณมาดูบรรยากาศก่อนผมมองว่าตั้งแต่ผมเข้ามาผมมองว่าเออบรรยากาศที่นี่โอเค
ครับ
เออค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้วก็อย่างที่บอกว่าโต๊ะน่าจะดี
ครับ
น่าจะดีกว่าที่อื่น
ครับ ครับ
ด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่านี่คือระดับมาตรฐานที่นักกีฬาเก็บตัวทีมชาติก็ใช้กัน
ใช่ครับ
นะฮะอ่ะเรามาเล่นโต๊ะแบบนี้
ครับ
feeling เราได้ไหม
ก็อย่างที่บอกไปก็คือมันตอบโจทย์ทางผมแล้วก็ตอบโจทย์ทางเพื่อนผม
อืม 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 อืม
ที่มาคบค้าสมาคมหรือมาเล่นกันที่นี่ครับเพราะว่าอย่างน้อยสุดเลยอย่างที่ผมแจ้งไปคือมี4ปัจจัยแล้วที่
อืม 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 อืม
ได้เปรียบที่อื่นสำหรับลูกค้า
อืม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 
ที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยมาสะดวกมาเล่นที่นี่
อืม
และอย่างหนึ่งคือซ้อมเดี่ยวที่นี่ก็ลด 50% นะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อนะฮะ
ซ้อมเดี่ยวเนี่ยก็ลด 50%
ครับ
ก็คือเหมาะสำหรับนักกีฬาที่อยากจะมาซ้อม
อืม
พัฒนาทักษะของตัวเอง
อืม
บางที่เนี่ย อาจจะจ่ายแพงนิดนึงแต่ว่าอาจว่าแต่ถ้าเกิดมาได้ลด 50%
เอาตรงๆว่าผมว่า
สบายเลย
คนที่จะมาเล่นสนุกเนี่ย ขอไม่มาก
ครับ
ใช่ไหม หนึ่งคือโต๊ะดีก่อน
ใช่ครับ
สองแอร์เย็นผมว่าทุกอย่างจบ
ใช่ครับ
แค่สองข้อก็พอ
ใช่ครับโต๊ะดีแอร์เย็น
ถ้า ใช่ราคาไม่ใช่ปัญหา
ใช่ครับสำหรับคนเล่นนะครับถูกครับถูกครับ
เออ ถูกไหมถูกไหมอะ ในมุมมองของคนเล่นนะในมุมมองถ้าเป็นคนทั่วไปอ่ะอาจจะคิดว่าเอ้ยมันแพงแต่ถ้า feel คนเล่นนะไม่ใช่
ครับ
feel คนเล่นเนี่ยคิดขออย่างเดียวโต๊ะดีไหมถ้าโต๊ะดีจบละ
ครับ อ่า ครับ
แอร์เย็นไหมโอ้ยถ้าแอร์เย็นจบอีกเพราะว่าอย่าลืมว่าสนุกเกอร์
ใช่ครับ
ไม่ได้อยู่กันแค่ชั่วโมงเดียวแล้วกลับบ้าน ถูกไหมถูกไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า
บางคนนะครับเล่นกันที8-9 ชั่วโมง
อ่าอ่า เออก็นั่นไงที่ผมบอก
ยังไม่เลิกเลยครับ
ใช่หลายคนเนี่ยบอกว่าอ่ะถามหน่อยถามแทนแม่บ้านหลายคนแม่บ้านหลายคนบอกว่าเอ้ยเนี่ยแฟนมาโต๊ะสนุกจริงหรือเปล่าอะไรนู่นนี่นั่นเปล่าบอกเขาหน่อยว่า
ครับ
มันต้องอยู่ชั่วโมงใครเขาไม่มีใครเข้ามาโต๊ะสนุกวันเดียวแล้วไอ้หนึ่งชั่วโมงแล้วกลับหรอกเพราะอะไร
ใช่ครับเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยครับคือบางทีเนี่ยอย่างถ้าเกิดลูกค้าของ
อืม
S1 เนี่ยคือจะรู้เลย
อืม อืม
ว่าลูกค้าอย่างที่เห็นนะครับลูกค้าค่อนข้างเยอะ
อืม ถูก
บางทีเรามาแล้วเนี่ยเรายังไม่ได้เล่นนะครับ
โต๊ะไม่มีอ่าอืม
ใช่ครับโต๊ะไม่มีเราต้องเสียเวลาในการที่ว่าจองคิว
ครับ
เพื่อเราได้ลงเล่น
อืม
แล้วลงเล่นเสร็จเนี่ยบางทีอาจจะใช้เวลามากกว่าชั่วโมงอย่างที่ว่าไปอย่างเงี้ยครับ
อืมนะฮะอ่า
ซึ่งมันทำให้ไม่สามารถ fix เวลา
อืม
ที่แน่นอนได้แต่ถามว่าถ้าเกิดคนที่มาเล่น
อืม
S1 เนี่ยก็อย่างที่เห็นนะครับ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่ว่าเล่นสังสรรค์
อืมผ่อนคลาย
ผ่อนคลายใช่ครับ
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกก็เป็นไปตามกลุ่มกลุ่มก็นัดมาสั่งพบปะกันพูดคุยกันแล้วก็แทงสนุกเป็นกิจงานอดิเรกไปนะครับไหนๆก็มีกิจกรรมเข้ามาร่วมสนุกด้วยไปในตัวให้มันมีความครื้นเครงหน่อย
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
นะฮะอ่ะจากนี้ เราคาดว่ากลุ่ม จะเป็นยังไงบ้างครับจากนี้จะพัฒนาขึ้นเป็นยังไงบ้าง
คือเราก็จะเราที่สำคัญเลยคือเราจะพัฒนาทางด้านคุณภาพเป็นหลักครับ
อืม อืม
คือเราจะคัดคนที่เขามีหนึ่งคือใจรัก
อืม
สองคือมีความรับผิดชอบ
อืม
เพื่อที่จะเข้ามาอยู่ร่วมกันเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าเกิดเรา
อืม
ถ้าเกิดเราอยู่ด้วยกันน้อยๆแต่เราแน่นนะ
อืม อืมอืมอืม
เราสามารถพัฒนาไปสูงได้
อืมนะฮะ
แต่ถ้าเกิดเราอยู่ด้วยกันเยอะแต่เราพุนเนี่ย
ครับ อืม
เราโดนจิ้มนิดนึงปุ๊บเราก็ร่วง้
โอ นะฮะมันก็ มันก็ยากแต่ถ้าเราอยู่น้อยเกาะแน่นมันแน่นอนกว่า
ครับ แน่นอนครับแล้วมันสามารถเสริมขึ้นไปได้เรื่อยๆ
แน่นอนชัวร์กว่า อืมนะฮะอ่ะ
แต่ถ้าเกิดมันอย่างที่ผมบอกอะครับคือเราจะเน้นหนึ่งคือคนแล้วก็คุณภาพ
อืม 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 อืมอ่ะย้ำกิจกรรมกลุ่มอีกทีครับมีอะไรบ้าง
ครับ กิจกรรมของกลุ่มนะครับก็จะมีหนึ่งคือแข่งลีกครับ
อืม ครับ
ปีหนึ่งเราแข่ง2ครั้ง
อืม
1 ถึง 4นะครับ
อืม
แล้วก็7 ถึง 10ครับ
ครับอันนี้เป็นเดือนนะเดือนนะ
แล้ว เดือนครับเดือนครับ
เดือนอืม
แล้วก็ต่อไปนะครับก็คือแข่งขันกีฬาสีครับ
อืม
เราจะแข่งขันกันวันเดียวจบคือเราจัด
อืม
เดือน6ครับ
อืมมิถุนายน
ใช่ครับเดือน6 มิถุนายนครับส่วนกิจกรรมสุดท้าย
นะฮะอืมอืม อืม
คือจะเป็นการแข่งขันของว่าศึกชิงเจ้ายุทธจักร
ครับ
ของคนในกลุ่มมันเอง
อืม
ว่าใครจะเป็นเบอร์หนึ่ง
ใครจะเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ
ใช่ครับอันนี้เราจัดทุกเดือนที่12ครับ
วัดกันไปเลยในกลุ่มใครแบบใครอยู่
ใช่ครับ บางคนข้องใจไง
ranking เท่าไหร่ให้
ใช่ครับ
มันจะกันไปเลย
ใช่ครับคือบางคนข้องใจเฮ้ยแพ้ได้ยังไงอย่างเงี้ย
นะครับ อ่า อ่าอ่าอ่า
ขอไฟตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่า อ่ะสุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงกลุ่มเราหน่อยประชาสัมพันธ์ได้เลยเต็มที่
ครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆทุกท่านแล้วก็ผู้รับชมทุกท่านนะครับคือผมเองอะครับก็คืออยากจะจัดกลุ่มอะครับให้มันมีคุณภาพแล้วก็มี มนุษยสัมพันธ์ที่ดีร่วมกันของเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆนะครับคือเราก็จะขอฝากกลุ่มฟินิกส์นะครับไว้ด้วยนะครับคือกิจกรรมกีฬาสีดีๆหรือกิจกรรมอะไรดีๆทางกลุ่มเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ทีนึงนะครับให้เพื่อนๆสามารถ
อืม ครับ
ติดตามเราหรือสอบถามเราเข้ามา ทางลิงก์ด้านล่างได้นะครับ
อืมนะฮะอ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
พี่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะ